ชวนทุกคนมาสุ่มลาบูบูกันกับลาบูบู V3 อะไรเนี่ย Big Into Energy ตึ้ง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 หายากมากได้มาสุ่มเดียวด้วยนะ แกะเลยไม่รอช้ามีด้วยกันทั้งหมด 6 แบบ1 Secret และแน่นอน Secret คือสีดำนะทุกคน มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไร อันนี้มาจากร้านฮิลนะทุกคน แต่ตื่นเต้นเวอร์อะพอเห็นแบบร้านไหนราคาดีก็จัดมาเลย ถามว่า อยากได้อะไร นี่แค่ได้มาก็ตื่นเต้นแย่ละ ถุง Big Into Energy นี่ ถุงมาดีเวอร์ ไม่รอช้า ขออนุญาตแกะเลย ส่วนใหญ่คนชอบตัวไหนกัน ไม่รู้เนาะ
สีรุ้งสีรุ้ง
หนึ่งสอง หนึ่งสีรุ้งคืออันไหนอะ
ก็ที่มันม่วงม่วงเขียวเขียวม่วงม่วงเออ
ม่วงๆอะเหรอ หนึ่งสอง สีส้ม <laughs>
สีส้ม อืม
ทำไมน้องหน้าเบี้ยวๆอ่ะ หูก็เบี้ยว ยังไงเนี่ย จัดระเบียบหน่อยลูก ได้สีส้มทุกคน
น้องพีทน้องพีท
เออ หรือสีพีช มันก็อาจจะเป็นสีพีชอะเนาะ ตาเขาจะวิ้งวิ้งนะ มีเขี้ยว เขี้ยวสีพีช นี่ ได้ไหมได้ไหม เออ มีเขี้ยวสีพีช ทาเล็บ เห็นไหมอะ น้องทาเล็บสีส้ม ทำทำไม ได้สีส้ม สีส้มคือตัวอะไร ตัวหน้ากล่องนี่ว่า ตัวหน้ากล่องน้องมีชื่อว่า Happiness ได้มาก็ขอให้ happy happy เป็นตัวหน้ากล่องเลยจ้ะแม่ รู้สึกตัวนี้จะราคาไม่ค่อยดี แต่ช่างมันได้สุ่มมาอเซ ให้ดูอีกที น้อง Happiness นะจ๊ะ หัวเบี้ยวอะแต่มันไม่น่าจะปลอมอะแต่มันเป็น defect อะจาก Pop Mart อะหัวเบี้ยวเห็นไหม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไปสุ่มใหม่